สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับผมฮีโร่นะคะแล้ววันนี้ผมนะจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เอ่อ House Coffin House นะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวง่ายๆนะครับคือวิธีการเล่นของเกมเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะขึ้นไปเหยียบบนบ้านนะครับที่นะครับเราสร้างขึ้นเองนะครับนี่ผมปรับแต่งบ้านตามสไตล์คริสต์มาสเลยนะครับมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านของผมนะครับให้เรานั้นเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ให้ได้จนกลายเป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะชนะนะโอเค แต่ว่าโอ้ เอ้า แล้วเกมนี้เนี่ยครับเราเนี่ยจะต้องเน้นการโชคดีด้วยนะครับถ้าเกิดเราโชคร้ายเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ เออซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปทดสอบเกมนี้มาแล้วนะครับจะเล่นเกมไหนต้องทดสอบเกมนั้นเป็นเกมแรกเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทดสอบไปนะครับน่าประมาณสิบสองชัยชนะเลิศนะครับ เออซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาอัดเกมนี้ให้ฟังนะครับ เออซึ่งนะครับเออเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับเล่นก็เพลินดีนะคะทุกคนแต่ที่ไม่เพลินเนี่ยก็คือดวงชะตาของท่านนะครับถ้าเกิดท่านเนี่ยไม่ได้ห้อยพระมาหรือว่าท่านเนี่ยดวงไม่ค่อยจะดีนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือท่านโชคร้ายอ่ะท่านก็จะโดนเอ่อสิ่งไม่ดีนะครับพุ่งเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับอย่างผมนะครับตะกี้เห็นไหมครับ คือจู่ๆนะครับฟ้าลิขิตก็ไม่เป็นชะตานะครับเอาเรียกสายฟ้ามาผ่าใส่หัวนะคะดังปังปังปังนะครับเรียบร้อยเลยครับตาย เออและสิ่งที่ผมทำได้นะครับก็มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือการรอนะครับแต่ระหว่างรอเนี่ยครับผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปดูบ้านของผมเองนะครับแป้เออแล้วนี่ก็คือดีไซน์บ้านของผมเองนะครับมันเนี่ยมีปลาหมึกอยู่ข้างบนนะครับปลานีโม่อยู่ข้างล่างนะครับมีปลาสีขาวเหลืองอยู่ข้างล่างนะครับตามจากปลานีโม่นิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเออดอกบัวนะครับพร้อมกับกระดิ่งของคริสต์มาสนะครับเป็นบัวคริสต์มาสนะครับตรงนี้ก็จะมีปากกาลงปากกาลังหอยหินปูปลาอะไรนั่นแหละครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี ที่ใส่พวกโคคาโคล่านะครับข้างในบ้านเนี่ยครับก็จะมีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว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 ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในบ้านนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างและอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยก็คือนะครับ มันมีสัตว์เลี้ยงของผมอยู่นะครับนี่และนี่ก็คือข้างในบ้านของผมอยู่นะครับ นี่ข้างในบ้านเราสามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับนี่ข้างในบ้านของเรานะครับก็จะมีโปสเตอร์นะครับแปะรูปเออ player คนหนึ่งเอาไว้นะครับใส่เสื้อสีแดงนะครับเออที่เมาส์ผมชี้เลยนะครับเออดูตามเมาส์ด้วยนะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่หนังสือนะคะเป็นเก๊หนังสือนะคะทุกคนเอาล่ะส่วนมากของผมก็จะมีแค่นี้หรอกนะครับไม่มีอะไรเยอะหรอกครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่จะวางอะไรไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าผมเก็บมาเยอะไงเนี่ยมีเก๊หนังสือไอ้นี่คืออะไรไม่รู้นะครับ แล้วอันนี้ก็คืออะไรล่ะ คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ส่วนตรงนี้ก็มีปลาด้วย แต่ว่านะคะผมจะเอาเกณฑ์หนังสือไว้ไม่เอาดีกว่า มันเกะกะ ผมขอเอาเอ่อกล่องอะไรไม่รู้นะครับ มีแสงสีเสียงนะครับ เอาล่ะทุกคน แล้วผมเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งบ้านของผมได้ด้วยนะคะทุกคน เออ นี่ดูดิ นี่บ้านของผมภายนอกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปดี เอาใส่เป็ดไหม ถ้าเกิดเราใส่เป็ดนะครับ เออดอกบัวข้างบนของเรานะครับ ก็จะหายไปนะครับ ดอกบัวคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าจะมีเป็ดทองคำส่องแสงสีเสียงนะครับ เข้ามาแทนที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยใส่ดอกบัวนะครับ ไอเป็ดเรืองแสงสีเหลืองนะครับ ก็จะหายไปนะครับ นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่หนึ่งอย่างเนี่ยเราก็จะหายหนึ่งอย่างนะครับ เออ พูดเพลินจนตอนนี้นะครับ เกมจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเล่นเกมต่อไปกันเลย เอาละครับทุกคน ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับนะ เอาละเกมเริ่มแล้ว เออเขามีให้เลือก game mode ด้วยนะครับ นี่คือ game mode sweeper นะครับ หรือว่า game mode ไถนะครับ เออ ผมแปลถูกหรือเปล่าเนี่ย คือ game mode นี้นะครับ เราเนี่ยจะต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งนะครับคนสุดท้ายที่ผมบอกเนี่ยก็คือ คนสุดท้ายที่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดจากกงจักรสังหารนะครับ ให้ได้นะ โอ้ยผมโดนดูด อ้าวตาย เออ what เดี๋ยวทำไมผมตาย เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ผมโชคร้ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ตายไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะ spectate ดูนะครับ ก็คือดูคนอื่นเล่นไปนะครับ เฮ้ย ผมเนี่ยเป็นผู้พิเศษจริงๆนะครับ เริ่มเกมมาตายเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่สองเกมแล้วนะที่ผมเริ่มมาทีเดียวตายเลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะคะผมเนี่ยก็ส่องมาที่คุณผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขาเนี่ยมีตาเลเซอร์นะ เออ เราเนี่ยจะต้องกระโดดหลบแท่นสีแดงๆนะครับ ที่จะพุ่งมาหาตัวเรานะครับ ถ้าเกิดเรากระโดดหลบไม่ทันแล้วเราเผลอโดนมันเนี่ยผลักร่วงลงไปตายนะครับ ก็จบเลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เกมโหมดดวลดาบเฮ้ย คนที่อยู่ในวงนี้นะครับ จะได้ดาบมานะ เอาไว้ดวลกันนะ แต่ว่าเขาจะไม่เอานะคะ สามัคคีคือพลังนะ เฮ้ย แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดภายในคนเดียวเหมือนเดิมนะ โอเคนะคะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเขาถึงกระโดดได้นะคะ ทั้งที่เขาเนี่ยตัวสัมผัสเลเซอร์แล้วนะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับเขาเนี่ย lag นะครับ คือเครื่องคอมเขาอาจจะแบบมี ping ที่น้อยกว่าหรือเยอะกว่าก็แล้วแต่เขานะคะทุกคนทำให้เราเนี่ยเห็นว่าเลเซอร์แตะเขาแต่เขาไม่ตายแถมยังมีชีวิตอยู่อีกนะครับ นั่นก็ธรรมดาสำหรับผมนะครับ โอเค อาจจะพอเข้าใจแล้วนะครับงั้นผมพากย์ต่อเลยดีกว่าไป อุ้ยดูคนนี้สิเขาอ้วนมากเลยนะทุกคน แถมเขายังมีตุ๊กตาแปะอยู่ไหล่เขาด้วยนะคะทุกคนเอ้ยอ้วนมากเลยเนี่ย ฉันอวบมากเลย พอดีตอนกับตัวฉันกินเยอะไปหน่อยอ่ะอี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 เอาล่ะเราไปคนต่อไปกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะไปคนต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนนี้ผม spectate เขาได้ไหมเฮ้ย
もう死んでいる。
ไม่นะ นี่ใครน่ะ
何？
อยู่นี่อุ้ยอู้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  ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะคะทุกคน อาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่ามันโผล่มานิดเดียวเองอะไออะไรติดลิขสิทธิ์เนี่ย อืมน่าจะคลิปผมน่าจะไม่โดนลบนะครับ เฮ้ยดวลดาบอีกแล้ว สู้กันนี่นะนี่นะนี่ดวลดาบไปด้วยหลบเลเซอร์ไปด้วย นี่อย่างเท่เลยหลบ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 ไอ ชนะแล้วนะครับคนนี้นะครับ เย้ ว้าวสุดยอดเลยนะทุกคน เออ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับ ผมมีสัตว์เลี้ยงชื่อว่า Among Us นะทุกคนผมไม่รู้ว่า ถ้าเกิดผมร้องเพลงมันแล้ว ผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ขอร้องนิดนึงนะคะ ได้โปรด YouTube อย่าแบนผมนะ ตึงตึงตึงโอเคแค่นี้แหละทุกคนไป เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ game mode แถวนะครับ ซึ่ง game mode นี้เนี่ยก็จะเป็น game mode ที่เรานั้นจะได้มีบ้านเป็นแถวแถวกันนะคะทุกคน เออ แล้วตอนนี้นะคะผมถูกสุ่มให้ ผมมีเดี๋ยวแซน นายมาไงเนี่ยแซน อะไรเนี่ย สวัสดีครับ It's a beautiful day outside. Bird are singing. เดี๋ยวก่อนนะ ฉันโดนอันเทลมาก่อน อย่าบอกนะว่าแกจะสู้กับฉันนั่นน่ะ โหโห แกคิดจะทำอะไร อืม people like you นายเนี่ย จะตายแน่นอน อะไรอะไรอะไร ใครจะโดน Oh my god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  หลบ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 โอ้โห อันนี้คือแซนนะครับแซนไว้ อือ อือ นี่ อ่า ไม่โดนฉันหรอก ไม่โดนฉันหรอก ไม่ได้แอบฉันหรอก ฉันเก่ง ฉันเก่ง เก่งเหนือสายฟ้า วู้ชนะแล้วทุกคน แซนก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เรียบร้อยทุกคน เฮ้ย คราวนี้น่าจะโชคดีนะคะ แต่ที่ผมไม่พอใจก็คือ หน้าผมหายไปไหนปะโถเอ้ยทำไมจู่ๆเสื้อผมเปลี่ยนกลายเป็นเสื้อกระจอกง่องง่อยแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ผมกลายเป็นเสื้อ noob ในเกม Roblox ไปซะงั้นนะครับ แถมตอนนี้ผมก็กระโดดไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันห่างกันเกินไปนะ แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ย มีชายล่องหนคนแปลกหน้า Winning Smile มาหาเรานะคะ สวัสดีครับพี่ อุ้ย สวัสดีไอ้หนู ฉันมาเพื่อที่จะมาทำการสวัสดีนายนะ แค่มาเยี่ยมนะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูข้างในนะครับ นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคน มันมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย เรากดได้ด้วย เฮ้ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีพื้นของเราด้วยนะครับ เฮ้ย เราเปลี่ยนสีพื้นได้อะเฮ้ย อะไร อะไรโผล่มา ช่างมันเถอะทุกคน เฮ้ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีพื้นได้เนี่ยทุกคนดู ทุกคนดูตรงผ้าที่มันห่มพื้นอยู่สิทุกคน เฮ้ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยอะสุดยอดเลยอะ เออ อะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับ มีใครบางคนได้กับดักระเบิดมานะ กับดักระเบิดเหรอ เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าแกได้กับดักระเบิดมาน่ะ อย่านะ อย่านะ อย่าวางมันนะ เฮ้ยทุกคนแต่ว่าผมอิจฉาไอ้นี่มากเลย ไอ้นี่มันโชคดีอะได้อะไรมาครอบครองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการใช้งานมากเลยแหละ โอเคทุกคน เออ นี่ก็ผ่านมาประมาณ สองสาม นาทีแล้วนะเนี่ย เกมโหมดยังไม่จบเลย แต่นะครับ ผมจะดูรูปภาพของผมเองนะครับ เออ เอาล่ะ ผมมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือนะครับ ท่านผู้ชมครับ คือแต่ก่อนเนี่ย การแต่งกายของผมเนี่ยก็จะเป็น Mister Bacon Hair นะครับ ก็เป็น bacon hair ธรรมดาเลยครับ เออ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้เปลี่ยนโฉมตัวเองแล้วนะครับ กลายเป็น Mister Noob แทนนะครับ แต่ท่านผู้ชมสามารถที่จะเรียกผมได้สองชื่อก็คือ Mister Noob กับ Mister Bacon Hair นะครับทุกคน และนี่คือการแต่งกายของผมทั้งหมดนะครับ ดูเท่ไหมล่ะ นี่มีหูฟังแล้วก็มีหมวกแดงด้วย สุดยอดเลยนะคะ แต่ที่ไม่ยอดเนี่ยก็คือทำไมเกมมันต้องทำให้หน้าผมน่าเกลียดเหมือนสัตว์ประหลาดหลุดออกมาจากอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่น่าจะเป็นหนังสยองขวัญน่ะ เออ แต่ก็อย่างน้อยเราก็มี Among Us นะครับ ตึงตึงตึงโอเคกลัวลิขสิทธิ์ไม่ร้องละ เฮ้ย อะไรเนี่ย เราต้องเอาชีวิตรอดจากการตอบคำถามเหรอแปดคูณสิบแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบสองแปดสามเออเออแปดสิบแปดสิบ อันนี้ไม่รู้ผมมั่วเองอ้าวเฮ้ย ชนะเหรอ อ้าวเฮ้ย ผมตอบถูกแปดคูณสิบผมตอบถูก เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน เออ พอดีท่องสูตรคูณกับพ่อมาเมื่อเช้านะครับ เฮ้ย เอาสวัสดี สวัสดีเหมือนกันเรามีหน้าคล้ายกันเลยนะ ใช่แล้ว เฮ้ย ตะกี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะงงนะคะ มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังเองนะครับ คือแต่ก่อนนะครับ คือผมได้ไปท่องสูตรคูณฝึกกับพ่อมานะครับ เออ แล้วผมก็ท่องแม่สิบได้นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือนะครับ เกมนี้มันให้ผม answer นะครับ หรือว่าให้ผมตอบนะครับ ว่าแปดคูณสิบคืออะไรนะ ผมตอบถูกนะครับแปดสิบนะครับ เออสิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบนะครับ เป็นไงล่ะผมเจ๋งไหมครับ ก็น่าจะเจ๋งดีนะ โอเคเราไป game mode อื่นกันเลยนะครับ เออ game mode ที่ผมเลือกไปก็คือ game mode พื้นเรื่องนะครับไอพื้นร่วงนะไม่ใช่พื้นเรื่องนะครับ เออ มันก็จะเป็นพื้นที่เวลาเราแตะแล้วเนี่ยมันจะร่วงลงไปนะครับ เราเนี่ยแตะมันได้ไม่นานนะครับ อีกไม่นานเนี่ยมันก็จะร่วงลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปวิ่งมาได้นะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาอยู่ยงคงกระพันได้นะครับ แต่ ตอนนี้นะครับ game mode ที่เราได้นะครับนั่นก็คือ game mode ทะเลนะครับ อุ้ยมหาสมุทรที่เราตั้งบ้านอยู่บนมหาสมุทรวะเนี่ยอืมใครที่ตั้งบ้านอยู่บนมหาสมุทรเนี่ยถือว่าคือแบบเฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่มหาสมุทรมันคือทะเลน้ำแข็ง เฮ้ยเราออกไปเดินได้เลย สุดยอดนะทุกๆคนเฮ้ยนี่มันเป็นสถานที่ที่เอาไว้เดินตามใจชอบเลยนี่หว่าอย่างนี้ก็ดีดิทุกๆคน เราก็ไม่ต้องทำอะไรให้เราแบบ ลำบากแล้วอะคือมันไม่มีสิ่งที่แบบทำให้เราท้าทายเลยอะทุกๆคน เออเราสามารถที่จะบินไปบินมาตามใจเฉิบได้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาเอ้ยเดี๋ยวอะไร ตะกี้ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนน้ำแข็งไหมไม่ไม่นะ oh my god oh my god อะไรเนี่ยพื้นมันกลายเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวไม่ใช่สิ พื้นเนี่ยมันกลายเป็นกรดเหรอ ไม่นะ ฉันเดินสบายใจเฉิบได้ไม่นาน ตอนนี้พื้นกลายเป็นน้ำกรดเรียบร้อยแล้ว oh my god มันเริ่มผุด ขึ้นมาหาพวกเราแล้วทุกคนไม่นะปลาที่รักอย่าจมน้ำกรด เรียบร้อยปลาตายนะทุกคนไม่นะฉันอยากฉันยังไม่อยากเสีย Among Us อีกคนนึงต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 ึงพอละพอละพอละเดี๋ยวร้องเพลง Among Us มากๆเดี๋ยวครับคลิปจะโดนลบนะคะทุกคนเอาล่ะทุกคน ตอนนี้นะครับสถานการณ์แย่มากเลยนะครับเราไปไหนไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดผมกระโดดไปนู่นนะครับเผลอพลาดตกลงมานะครับเรียบร้อยนะครับมองเทงนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าบ้านคนอื่นเนี่ยดีกว่าบ้านผมอีกนะครับดูบ้านเจ๊คนนี้สิครับอุ้ยเป็นเหมือนบ้านแบบมีเอาอิฐทองคำนะครับมาต่อกันนะครับสุดยอดเลยอ่ะเป็นบ้านอะไรของเจ๊นะครับเจ๊เติมมาเหรอครับ อืมเขาน่าจะรวยมากเลยนะครับไม่เหมือนผมเลยนะครับผมเนี่ยยังแต่งตัวอนาถามากเลย เอาล่ะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเอาล่ะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดเอ่อกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาท่านผู้ชมจะได้รู้ตัวนะครับสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับในเกม Roblox นะผมจะตั้งชื่อเกมนี้ว่า Puffin House นะครับก็เป็นชื่อ original ของเกมมาแล้วแหละครับก็คือ Puffin House นะครับเกมนี้เนี่ยครับมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ไปก้าวถึงนะครับอย่างเช่นเออเหตุการณ์มากมายนะคะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เห็นกับตานะครับแล้วก็นะครับของตกแต่งบ้านมากมายนะคะแถมมันยังมีอีเวนต์อีกต่างหากนะครับแล้วมันยังมี game mode แบบ boss fight ด้วยนะครับเออหรือว่าเป็น game mode สู้บอสนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ add เข้ามาในเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็เลยจะต้องรอมันอีกต่อไปนะครับแต่ก็นะคะตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่านะครับครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะเออดาวน์โหลดไอ้พวก boss fight มาให้เราต่อสู้กันนะครับเพื่อที่จะบันเทิงกันด้วยกันนะครับในเกมนี้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง channel ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ